งบจัดสวนงบจัดของตกแต่งบ้านเนี่ยไป สิบจุดแปด ล้านบาทงบสร้างบ้าน สามจุดแปด งบปรับปรุงบ้าน ห้าจุดสี่ นี่เป็นงบภาษาอะไรกันครับท่านประธานกรรมาธิการไม่ได้เรียกมาตรวจสอบหรอครับได้ดูแบบบ้านได้ดูแบบปรับปรุงภูมิทัศน์หรือเปล่าปรับปรุงรั้วอย่างเดียวนะครับรั้วบ้านอย่างเดียวซัดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ติดตั้งตะข่ายกันนก สี่จุดหก ล้านบาท นี่บ้านผู้ว่าอยู่ในป่าสงวนเหรอฮะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผม Padipat Suntiphada ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับ สำหรับกระทรวงมหาดไทยนะครับที่ตั้งงบไว้ สองแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาทเศษนะครับ แล้วก็มีการปรับลดไปเพียงแค่สามร้อยล้านบาทนี่เป็นการตัดงบที่ไม่ได้กระทบโครงสร้างใดๆที่มีประสิทธิภาพเลย และโครงสร้างงบประมาณที่ยังส่งเสริมรัฐราชการรวมศูนย์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสแล้วก็อยากให้ทางที่ประชุมแห่งนี้ได้ฟังก็คือเรื่องของสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยครับ สไลด์ขึ้นเลยครับ สำหรับ ค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับท่านประธานดูในสไลด์เลยนะครับไม่มีการตัดลบตัดลดงบเลยแม้แต่บาทเดียว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาททศนิยมทุกอันอยู่ครบถ้วน แต่เรามาดูไส้ในครับว่าการก่อสร้างที่ไม่มีการพิจารณาตัดลดงบนั้นเป็นงบที่ฟุ่มเฟือยและไม่เหมาะสมสำหรับประเทศที่อยู่ในสภาวะวิกฤตแบบนี้อย่างไรสไลด์ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปเลยครับท่านประธานลองดูนี่นะครับ บ้านพักรองผู้ว่าสามสิบแห่ง แห่งละ สามจุดแปดเจ็ด ล้านบาท นี่สร้างบ้านนะครับ สามจุดแปดเจ็ด ล้านบาทถ้าเป็นผู้ว่าเนี่ยสิบสองล้านบาท รวมกันแล้ว หนึ่งร้อยสิบหกจุดสามหนึ่ง ล้านบาท นี่คือบ้านที่เฉลี่ยอยู่ในทุกจังหวัดเลยครับตั้งแต่จังหวัดจันทบุรีจนมาถึงหนองบัวลำพู ท่านประธาน งบสร้างบ้านว่าเยอะแล้วนะครับลองไปดูงบปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านนะครับงบจัดสวนงบจัดของตกแต่งบ้านเนี่ยสำหรับผู้ว่าปราจีนนะครับสองแห่งได้ไป สิบจุดแปด ล้านบาท เฉลี่ยแล้ว ห้าจุดสี่ ล้าน งบสร้างบ้าน สามจุดแปด งบปรับปรุงบ้าน ห้าจุดสี่ นี่เป็นงบภาษาอะไรกันครับท่านประธานกรรมาธิการไม่ได้เรียกมาตรวจสอบหรอครับได้ดูแบบบ้านได้ดูแบบปรับปรุงภูมิทัศน์หรือเปล่า จังหวัดศรีสะเกษนะครับปรับปรุงรั้วอย่างเดียวนะครับรั้วบ้านอย่างเดียวซัดไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท นี่มันบ้านหรือคฤหาสน์หรือพระราชวังครับเนี่ย ถัดไปครับ ติดตั้งตะข่ายกันนก สี่จุดหก ล้านบาท นี่บ้านผู้ว่าอยู่ในป่าสงวนเหรอฮะ ก่อสร้างรั้วถนนทางเข้ารางระบายน้ำบ้านรองผู้ว่าชัยนาทอีก สองจุดสาม ล้านบาทก่อสร้างรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กจวนผู้ว่าหนองบัวลำพู สองจุดห้า ล้านบาทท่านประธาน ผมไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าเราจะมีสวัสดิการที่ดีให้กับข้าราชการ แต่ท่านประธานครับจวนหลังเก่าก็ใช้ได้ และราคามันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ถ้าลองมีบ้านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูสิบสองล้านสิครับนั่นไม่ใช่บ้านธรรมดานะครับนั่นคฤหาสน์นะครับ และในจังหวัดที่ยากจนข้นแค้น จี ดี พี ต่ำแบบนี้เราจะมีจวนรับรองผู้ว่าที่ใหญ่โตแบบนี้ไปทำไม และถ้าหยุดสร้างมันสักปีหนึ่งมันจะเป็นอะไรไหมครับในจังในจังหวะเวลาที่ประเทศมีวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ เดี๋ยวท่านประธานจะไม่เชื่อว่าหน้าตาบ้านมันเป็นยังไงผม search ทุกคน search อินเทอร์เน็ตดูก็รู้เลยครับว่าแบบบ้านเป็นยังไงเชิญครับ ถัดไปครับนี่คือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอันนี้นครพนม นี่ฮะท่านประธาน ประเทศของเราตอนนี้ที่นี่ประเทศหนักหนาขนาดนี้หนี้ครัวเรือนหนักหนาขนาดนี้ นี่คือจวนผู้ว่าราชการจังหวัดของประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก งบประมาณแบบนี้เหรอครับสภาเราจะให้ผ่านถัดไปดูบ้านรองผู้ว่าครับนี่ฮะ สามจุดแปดเจ็ด ล้านบาท ถ้าอยู่แถวพิษณุโลกนี่ได้แถวเซ็นทรัลเลยนะฮะบ้านอย่างนี้นะครับ และบ้านแบบนี้ยังเดินหน้าก่อสร้างไปสามสิบล้านเรามองดูงบประมาณพันกว่าล้านอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ท่านประธานนี่มันใช่จังหวะเวลาของประเทศ ที่จะลงทุนสร้างสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ถ้าเอาไปปรับปรุงอาคารสำนักงานเอาไปปรับปรุงศาลากลางจังหวัดดูแลพี่น้องประชาชน ทำหลังคาให้มันดีขึ้นไม่ต้องให้คนแก่คนเฒ่าไปตากแดดรอคิวเข้ารับบริการอันนี้ผมจะรับได้ แต่มาสร้างบ้านแบบนี้ ไม่คิดจะออกไปทำงานก็เลยครับจะอยู่ในบ้านสบายๆแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมตั้งคำถามนะครับแล้วตั้งคำถามถึงกรรมาธิการด้วยว่า ทำไมไม่เรียกแบบมาดูว่าเรื่องพวกนี้จำเป็นต้องทำในปีนี้หรือเปล่า สไลด์ลงครับ ท่านประธานครับภาพรวมของสำนักปลัดเนี่ยถ้าเราเปิดไปดูหน้าสามร้อยสามสิบหกนะครับ พูดชัดเจนว่าผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องมีโอกาสให้ประชาชนแสดงความคิดเห็น และร่วมกันประเมินผลงานด้วย แล้วก็ต้องมีตัวชี้วัดด้วยว่าถ้าทำงานนะครับลดความยากจนของพี่น้องประชาชนไม่ได้เนี่ย ต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนคำถามคือถ้าวัดแล้วไม่ผ่านจะทำยังไงครับท่านจะปลดเขาออกจากผู้ว่าเหรอครับตัวชี้วัดพวกนี้ทำอะไรผู้ว่าราชการจังหวัดจากรัฐราชการรวมศูนย์ไม่ได้ ถ้าเราจะทำให้การแก้ปัญหาที่ผู้ว่าตื่นตัวตลอดเวลานะครับตามประโยคนี้นะฮะ และเขาทำงานรับใช้ประชาชนจริงๆผู้ว่าจะต้องมาจากการเลือกตั้งครับ และท่านประธานครับถ้าการกระจายอำนาจยังเป็นแบบนี้ต่อไปรวมศูนย์แบบนี้ต่อไปงบประมาณของกรมกระทรวงมหาดไทยไม่มีวันทำให้จังหวัดพิษณุโลกเจริญเพราะฉะนั้นผมขอตัดลดงบประมาณที่ไม่จำเป็นพวกนี้ออกไปให้หมดเลยครับอย่างน้อยพันกว่าล้านครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ ท่านประสงค์บุญพงศ์ครับตามด้วยท่านยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์นะครับ